ความลับ ห้า ข้อที่คุณต้องค้นให้พบก่อนตาย มีคำถามหนึ่งที่ผมเคยอ่านแล้วรู้สึกสะดุดใจมาก คำถามนั้นคือ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต คุณจะเสียดายอะไรที่สุด ไม่ใช่คำถามที่ใครอยากตอบ แต่คำถามนี้เอง เป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือที่ผมอยากเล่าให้ฟังในวันนี้ ความลับ ห้า ข้อที่คุณต้องค้นให้พบก่อนตาย หนังสือที่ผู้เขียนอย่างจอห์น ไอโซ ออกเดินทางไปสัมภาษณ์ผู้คนกว่า สองร้อย คน ที่ผ่านทั้งความสุข ความเสียใจ ความสำเร็จ และความสูญเสียมาเกือบตลอดชีวิต เขาอยากรู้ว่าก่อนที่คนเราจะจากโลกนี้ไป อะไรคือบทเรียนที่เราน่าจะรู้ตั้งแต่ยังหนุ่มสาว สิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่คำคมสวยๆ แต่เป็นความจริงของชีวิต ที่คนวัย หกสิบ ถึง หนึ่งร้อย ปี บอกกับเขาอย่างซื่อสัตย์ที่สุด วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องนั้นให้คุณฟัง เรื่องเล่าข้อที่หนึ่ง ใช้ชีวิตของตัวเอง มีชายชราคนหนึ่งเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า เขาใช้เวลาครึ่งชีวิตไปกับการทำงานในบริษัท ที่เขาไม่ได้รักจริง แต่เขาทำเพราะมันมั่นคงและครอบครัวอยากให้ทำ จนวันหนึ่งเขาอายุเกือบเจ็ดสิบ นั่งอยู่บนชานบ้าน แล้วรู้สึกขึ้นมาว่า ชีวิตที่ฉันใช้มา มันไม่ได้เป็นของฉันเลย หลายคนที่ถูกสัมภาษณ์ ก็พูดคล้ายกัน พวกเขาเสียใจที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ไม่กล้าทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง เพราะกลัวผิดหวัง กลัวคำพูดคนอื่น หนึ่งในประโยคที่ผมจำได้คือ เราเสียเวลามากมายเพื่อให้คนอื่นพอใจ แต่พอใกล้หมดเวลา ไม่มีใครมาใช้ชีวิตแทนเราได้เลย ความลับข้อแรกจึงเรียบง่ายมาก เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ก่อนที่เวลาจะพรากโอกาสไป เรื่องเล่าที่สอง อย่าให้ความเสียดายตามหลอกหลอน มีหญิงชราคนหนึ่งอายุ เก้าสิบ กว่า ที่พูดกับผู้เขียนด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่า สิ่งที่ฉันเสียใจที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่ฉันทำพลาด แต่คือสิ่งที่ฉันไม่กล้าทำ เธอเล่าว่า เคยอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ฝันเอาไว้ตั้งแต่สาวๆ แต่สุดท้ายก็ไม่ทำ เพราะกลัวเจ๊ง กลัวไม่มีใครมา กลัวไม่มีเงิน เธอพูดประโยคนึงที่ผมจำขึ้นใจเลยว่า ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกกลัวแล้ว มีแต่รู้สึกเสียดาย มันทำให้เรารู้ว่าความกลัวเป็นคุกเงียบๆที่ขังชีวิตของเราเอาไว้ และความเสียดายจะกลายเป็นเงาที่ตามเรามาทั้งชีวิต ความลับข้อนี้จึงเตือนเราว่าลองผิดดีกว่าไม่เคยลองเลย และที่สำคัญที่สุด อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์ติดค้าง คำขอโทษง่ายๆ คำขอบคุณง่ายๆ บางครั้งมันคือสิ่งสุดท้ายที่คนเราอยากจะได้ยินจากกัน เรื่องเล่าข้อที่สาม ให้ความรักแบบไม่ต้องประหยัด มีหญิงสูงวัยคนหนึ่งซึ่งแต่งงานมาหลายสิบปี เธอเล่าว่าสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตไม่สูญเปล่า ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่ความสำเร็จ แต่เป็นช่วงเวลาที่เธอได้อยู่กับคนที่เธอรัก เธอบอกว่าความรักคือของขวัญที่ให้แล้ว มันไม่เคยทำให้ใครจน ผมชอบประโยคนี้มาก เพราะเรามักคิดว่าต้องรวย ต้องพร้อม ต้องมั่นคง ถึงจะให้ความรักได้ แต่แท้จริงแล้ว ความรักคือการฟังด้วยใจ การดูแลกันในวันที่อีกฝ่ายอ่อนแอ การให้กำลังใจเล็กๆ ในวันที่เขาแทบลุกไม่ไหว ความลับข้อนี้สอนว่า ความสัมพันธ์คือทรัพย์สินเดียวที่อยู่กับเราไปจนถึงลมหายใจสุดท้าย เรื่องเล่าข้อที่สี่ อยู่กับปัจจุบันให้มากกว่าที่เคย ชายอายุ เก้าสิบ คนหนึ่งเล่าว่า เขาเคยเดินทางท่องเที่ยวหลายประเทศ แต่พอมองย้อนกลับไปเขาจำสถานที่ไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่จำได้คือเสียงหัวเราะของภรรยา ตอนเธอสะดุดล้มแล้วหัวเราะออกมาเอง และช่วงเวลานั้นเขาบอกว่า ผมมีความสุขมาก รู้สึกว่าโลกมันอบอุ่นขึ้นทันที เขาบอกว่าเรามักใช้ชีวิตเหมือนมันจะเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่จริงๆมันไม่ใช่เลย ความลับข้อนี้จึงเตือนเราว่า อย่าเอาแต่ไล่ตามอนาคต จนลืมว่าปัจจุบันกำลังหายไปทีละนิด บางครั้งการดื่มกาแฟแก้วหนึ่งแบบไม่รีบ การฟังเพลงโปรดโดยไม่แตะมือถือ หรือการคุยกับคนรักโดยไม่เหลือกตาไปดูเวลา มันคือความสุขจริงๆ เรื่องเล่าข้อที่ห้า ให้มากกว่ารับ ชายคนหนึ่งที่อายุ หนึ่งร้อยสอง ปีถูกถามว่า อะไรทำให้ชีวิตคุณมีความหมายที่สุด เขายิ้มแล้วตอบเบาๆว่า การให้ เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาช่วยคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำเล็กๆ หรือการแบ่งเงินเล็กน้อย หรือการนั่งฟังเพื่อนที่เศร้า มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ เขาพูดว่าตอนเราแก่เราจะจำไม่ได้หรอกว่าเรามีอะไร แต่เราจะจำได้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำอะไรให้ใคร ความลับข้อนี้ทำให้ผมเข้าใจว่า การให้ไม่ได้ทำให้เราน้อยลง แต่ทำให้เรามีมากขึ้น เมื่อรวมทั้งหมด หนังสือเล่มนี้กำลังบอกเราว่า จงใช้ชีวิตแบบที่เมื่อถึงวินาทีสุดท้าย คุณไม่ต้องพูดว่ารู้งี้ จงเป็นตัวเอง ไม่ปล่อยให้ความกลัวขวางชีวิต ให้ความรักแบบไม่ประหยัด อยู่กับปัจจุบัน และให้ผู้คนมากกว่าที่รับ เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตที่ดีไม่ได้วัดจากสิ่งที่เรามี แต่วัดจากสิ่งที่อยู่ในใจตอนที่เราหลับตาครั้งสุดท้าย ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าคุณชอบการเล่าแบบนี้ฝากกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนที่คุณรักด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจหนังสือ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ